ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เรากลับมากับซีรีส์ใหม่อีกแล้วเฮียมันกูอยู่ไม่นิ่งมาเป็นเกมที่ผมเพิ่งเติมซื้อมาใน Steam นะครับผมชื่อว่าเกม Mall Simulator นะจำลองการทำ mall ห้างสรรพสินค้าไงน่าสนใจปะแบบ เราสามารถพัฒนาได้เรื่อยแล้วแบบมันจะได้รู้ว่าคนดูจะได้รู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่บริหารงานนี่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วก็สุขสันต์คริสต์มาสกันด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงวันคริสต์มาสไหมแต่ก็น่าจะลงวันคริสต์มาสแหละก็ ใส่หมวกคริสต์มาสทั้งทีก็ต้องลงวันคริสต์มาสอยู่แล้วมั้งโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับผมก็โอ้โหแค่หน้าเมนูก็รู้แล้วว่ามีพวกบ้าเกมนะมึงดูดิ เงินตั้ง 1,000 ล้านโอ้โห500 ล้านผม0 บาทว่ะ อย่างนี้ผมยอมไม่ได้เริ่มใหม่เลย ไม่เคยเล่นนะนี่ผมไม่เคยเล่นเลยแล้วเนี่ยนี่เป็นการเล่นครั้งแรกด้วยนะครับผมแล้วก็เกมมันเป็น Early Access อยู่นะครับก็เลย อาจจะมีอัปเดตที่แปลกประหลาดในอนาคตหรือว่ามันอาจจะตัวเต็มอาจจะมาในไม่ช้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับไม่ได้ติดตามเลยนะเอาล่ะพอเราเข้ามาในเกมก็ยินดีต้อนรับสู่ Mall Simulator นะครับผมอะไรเนี่ยสร้างห้างสรรพสินค้าของคุณตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็ขยายมันแล้วก็นำเสนอสินค้ากับบริการนับร้อยทุกการตัดสินใจของคุณจะส่งผลต่อจำนวนผู้มาเยือนและความพึงพอใจรักษาสมดุลรายรับรายจ่ายเพื่อหลีกเลี่ยงการล้มละลายอ๋อ เราเป็นบอสด้วยแหละดูเราเป็นบอสโชคดีบอสนี่คือร้านค้าที่คุณสามารถสร้างในห้างของคุณได้เสื้อผ้ากีฬาเทคโนโลยีของเล่นซุปเปอร์มาร์เก็ตเครื่องสำอางโรงภาพยนตร์ร้านเบเกอรี่และโอ้ยร้านเกมมีหลายร้านนะเนี่ยแต่ เยอะไปว่ะเดี๋ยวไปเจอในเกมว่ะ ตั้งชื่อห้างสรรพสินค้าของคุณเอานี่มาเดี๋ยวกูตั้งไง กดแงบ อ๋อนี่หรอ ชื่ออะไรดี TeeFunny ไม่ มันไทยได้ไหม เออเอาไทยถ้าไทยก็ตี อุ้ยใช้พยัญชนะแบบที่มันแบบอยู่สูงกว่าตัว e ไม่ได้ <laughs> สระ e ไม่ได้แล้ว เอาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ TeeFunny ว้าร้านโคตรสวยอ่ะ ผมชอบสีแดงนะ เอ๋ ไปเปิดร้านแรกด้วยคุณดู อุ้ยไอ้เหี้ยเดินทะลุร้านเลยเหรอ อันนี้คือเราเป็นตัวคนหรือว่าเราเป็นมุมมองคนสร้างครับเนี่ย อะไรเปิดร้านเนียน มีการปฏิสัมพันธ์ อ๋อร้านเยอะอยู่นะทุกคน Early Access นี่ร้านมีประมาณทั้งหมด15ร้านนะฮะ ก็ที่ผมลองดูผ่านๆแล้วร้านแรกมันบอกให้เราไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าก่อนเลยนะฮะ เปิดร้านขายเสื้อผ้าว่ะ ของแบรนด์เนมนี่ต้องมาและร้านคือ กดเปิดแท็บเล็ตผู้ดูแลระบบโดยกดปุ่มแท็บอ๋อ แล้วก็สั่งซื้อสินค้าล็อตแรกสำหรับร้านค้าของคุณโอเคเราต้องซื้อพวกของมาใส่ในร้านด้วยแล้วไม่งั้นร้านก็จะไม่มีของมาขายตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 1,000 บาทนะครับผมอ๋อโอเคผมมีเงินอยู่ 1,000 บาทแล้วก็ราคาด้านบนจะเป็นราคาที่เราสามารถขายเสื้อตัวนี้ได้นะครับผมด้านล่างจะเป็นซื้อ ถ้าเราซื้อเสื้อกล่องเนี้ย1กล่องจะได้5ตัวเว้ยแต่ราคา200 บาทต่อกล่อง <coughs> ผมชอบอันนี้ว่ะผมอยากได้ เสื้อแมวผมเอามา1ชุด2ชุดเราเสื้อตัวเดียวมันจะไม่ฮิตใช่ป่ะเราก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตด้วยช่วงนี้หน้าหนาวหน้าหนาวเอาไว้กันหนาวด้วยโอ้ยเฮียงบพัน งบเกินงบเกินลดมาก่อน โอเคซื้อแล้วเราจะมีเงินอยู่100รับกล่องที่จัดส่งมากดแท็บอีกรอบ แล้วกล่องส่งไหนเอากล่องลงนี่เลยเหรอ แล้วก็นำสินค้าไปแขวนบนไม้แขวนเสื้อโอเค โอเคแขวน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 ครับ คลิกที่ป้ายเพื่อกำหนดราคาสินค้าราคาตลาด เราต้องดูเรื่องราคาตลาดด้วยแล้วก็เราดูเรื่องต้นทุนเราด้วยด้านบนนี้น่าจะเป็นต้นทุนคือเราไม่สามารถขายต่ำกว่านี้ได้ไม่งั้นเราจะขาดทุนนะครับ แต่ถ้าเราขายมากเกินไปสินค้าเราก็จะขายไม่ออกอีกทีนึง กูเรียนไอทีไปเปิดหนังสือการตลาดมานั่งอ่านแม่งเลยเล่นเกมนี้ขายตัวละ100ขายกำไร35 บาทอ่ะ35ไม่แย่นะคุณดูแต่ผมอยาก ได้ตัวละ110 บาทเอา110 บาทไม่ลองก็ไม่รู้ป่ะ ตัว110 บาทเพราะว่าผมจะได้กำไรอยู่ที่45 บาท พอกินข้าวได้นะ กดสวิตช์ที่ทางเข้าเพื่อเปิดห้างสรรพสินค้าโอ้ประเด็นเรายังไม่ได้ใส่เสื้อเลยเสื้อไม่พอเอ้า กด G ออกกด G เพื่อโยนนะโอ้ยผมแบบว่ามีราวแขวนเสื้อไม่พอแฮะผมเอาไอ้ตัวนี้มาไว้ด้านในอ่ะ โอเคเรามาเปิดร้านใช่ไหมตรงนี้คือจุดเปิดร้าน อ๋อแล้วตรงนี้ก็จะหมุน รอให้ลูกค้ากลุ่มแรกของคุณมาใช้บริการโอ้ยมาแล้วไอ้เสื้อสีชมพูมาแล้ว เป็นผมต้องไปยืนหน้าเคาน์เตอร์ป่ะผมเป็นเจ้าของห้างแท้ๆแต่ไม่มีพนักงานขายเลยอะ What the fuck มาแล้วมาแล้ว อุ้ยเชี่ยแม่งคนใส่ชุดสูทมาเฮ้ยอะไรอะไปที่เคาน์เตอร์เพื่อเก็บเงิน โอ้ กด ยังไงอะกดคลิก คลิกคลิกโอ้โหแล้วก็รับบัตรเข้ามา อ๋อกำหนดราคา330อ๋อเข้าใจแล้วล่ะทั้งหมด110ไป นี่ครับ2ตัวครับเสื้อนี้ขายดีแล้วลูกค้ารู้ปะช่วงเนี้ยเทศกาลคริสต์มาสมาหิมะตกเนี่ยอุ้ยอันนี้รับเป็นเงินสดว่ะ เงินทอน38 บาท20 1ใบนี่1ใบ5 1 2 3โอเค 2ตัวครับผม บัตรเครดิตนะครับ ทั้งหมด220 บาทวิขายหมดเร็วมากครับ อันนี้ครับ110 บาทครับ ทอน44 ดอล ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับผม ก็ร้านเราขายหมดตั้งแต่วันแรกครับ เชี่ยแม่ง เติมสต็อกเลย เติมสต็อก เติมสต็อก ดูเหมือนผมต้องซื้อเสื้อแมวมาเพิ่มไหมเนี่ย เดี๋ยวคงต้องสั่งเสื้อแมวมาเนี่ย เสื้อแมวสั่งอีกชุดหนึ่ง มันมีร้านเยอะนะ แต่การที่เราจะซื้อของอย่างอื่นได้ เราจะต้องเปิดร้านพวกนั้นก่อน เท่าที่ผมเข้าใจนะ ก็คือตอนนี้เราขายได้แค่เฉพาะร้านเสื้อผ้าเท่านั้น แป๊บนึงนะ ร้านยังไม่ได้ปิดเลยอ่ะ คุณดู39 บาท 20ปุ๊บปุ๊บ5 1 2 3 4โอเค2ตัวครับ เสื้อแมวลายสวยนะ เสื้อเนี้ย140 บาท ความจริงมันต้องเป็นดอลนะฮะ ผมอ่าน40 บาทมันก็เข้าใจง่ายดี โอเค หมดแล้วครับ ไม่ได้สั่งมาเพิ่มนะ เอาง่ายๆสั่งไม่ทันนะเนี่ย ออกมาส่งละ เดี๋ยวเอาเสื้อดำมาใส่ เนื่องจากขายดี มีร้านเดียวด้วย120ไป อ๋อ เราเอาของมาใส่ตรงนี้ได้นี่ โอเค อ๋อ นี่คือที่วางของของเรา เอาไว้แบบเราสั่งมาเยอะแล้วก็มาวางไว้ในนี้ได้ใช่ไหม คือ อ๋อไม่มีคนแล้วเหรอ อ๋อหมอไม่ มีคนไปเข้าห้องน้ำโอ้ดูเหมือนห้างเราเยอะมากเลยเนี่ย ต้องการ ระดับที่ต้องการคือ3ระดับที่ต้องการคือ2ใช่ไหม จ่ายละ โอเคผมต้องปิดร้านละ ปิดไง ปิดเรียบร้อย วันที่1เราก็ได้กำไรมาทั้งหมด700เลยอ่ะ ต้นทุนที่จัดหา 1,750 ไม่แย่ได้กำไรมา700เราเอาไปใช้นี่ไง ใช้ซื้อของ สแกนบาร์โค้ดจนเหนื่อยเหรอ จ้างแคชเชียร์สิ อุ้ย มีจ้างแคชเชียร์ด้วยวะก็วงจรปิด อ๋อ มีเรื่องโจรอย่างนี้ด้วย แสดงต้องมีเรื่องโจรละ วันที่2วันครบกำหนดคือวันที่5อ๋อ เราต้องจ่ายค่าไฟ เราต้องจ่ายค่าเช่าด้วย ไม่จ่ายไม่ได้เงี้ยเหรอ ราคาตลาดอยู่ที่ อันนี้แจ็คเก็ต100โอเค เข้าใจละ นี่เรามาถึงเฟอร์นิเจอร์แล้วครับ เรามาถึงเฟอร์นิเจอร์แล้ว เอา ผมว่านะ ถ้าเราอยากจะ ผมควรที่จะซื้อชั้นเพิ่มครับ สัก300 แล้วก็คนงานนี่แจ้งใครดี เฮ้ย ไม่พอเนี่ย ซื้อมาก่อนแล้วกัน เอาแค่นี้ก่อน โอเค ตั้งเลย แล้วก็ มากลางหมุนนะฮะ อันนี้กด คลิกขวา ออกคลิกขวาเป็นเก็บ กดคลิกซ้ายค้างเพื่อเป็นการย้ายที่ เราย้ายที่ไว้ตรงนี้ ให้มัน balance กันครับ แล้วก็เอาเสื้อแมวมาใส่ เสื้อแมวมาใส่ แล้วก็สั่งเสื้อแมวมาเพิ่ม สั่งเสื้อแมวเพิ่ม โอเค โอเค แล้วก็ราคาตลาดอยู่ที่70ใช่ไหมเสื้อแมวของเรารุ่น limited ขายอยู่ที่80 บาท800แพงไปเราต้องคุมเรื่องราคาตลาดด้วย อันนี้120อันนี้ปรับเป็น110พอละ โอเค เดี๋ยวพร้อมเปิดร้านครับไปเฮ้ยห้างเราระดับ2แล้วนี่ ใช่ไหมเอาไม่ใช่อันนี้วันที่2โอเควันที่2เราเปิดห้างคนดูการบริหารสุดตึงแต่ทำไมรู้สึกว่าผมเดินไวอย่างเลยโอเคเดินปกติละอาจจะเป็นเพราะ FOV ด้วยมันเลยเดินไวแปลกๆนะฮะ มาครับคนแรกไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ ร้านต่อไปน่าจะเป็นร้านขายตุ๊กตาเนี่ย สวัสดีครับคุณลูกค้า คุย เชี่ยเขาหยิบเสื้อแจ็คเก็ตผมไป1ตัวครับ ทั้งหมด111 110 ดอลนะโอเค เฮ้ยปลดล็อก achievement ว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย2ตัวเลยว่ะเฮ้ย อุ้ย3ตัวลั่นครับลั่นจังหวะนี้ลั่น โอ้แสดงซื้อไปฝากครอบครัวเนี่ย ช่วงนี้คริสต์มาสกำลังจะมาใช่ไหมผมคิดว่าคุณน่าจะเอาไป เล่นกับครอบครัวนะอุ้ยเหี้ยใจผิดโอเค โอเค อุ้ย level up ว่ะปลดล็อก achievement level up เอาบัตรเครดิตมาครับ270รูด เฮียบมาครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจ้างคนงานก่อน กูจ้างแล้วโอ้โหสบายแหละแล้วก็สั่งสินค้ามารัวๆเลยครับ โอเคไม่มีคนเติมสต็อกผมเติมเองครับ มึงขายดีๆนะอย่าไปโกงเงินลูกค้านะเข้าใจไหมเจ๊เจ๊คือแบบเงี้ยมากเลย <laughs> โอเคนี่ไงเปิดร้านที่2ละ โอ้ 1,000 บาทเป็นร้านกีฬาว่ะทุกคน น่าสนใจนะน่าสนใจมากมีร้านกีฬาด้วย ไปขายลูกบาสเกตบอลเยอะๆอุ้ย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 ลั่นลั่นลั่น ซื้อเลยครับ ซื้อเลยครับเอาเสื้อมาเติม หยิบเลยลูกค้าหยิบเลย ผมจะใส่ทีเดียวเชิญครับเชิญครับตอนนี้4 โมงอยู่ครับอุ้ยหิมะตกครับทุกคนเทศกาลคริสต์มาสกำลังจะมาแล้ว ขอให้คนดูทุกคนนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมว่าผมเปิดอันนี้ได้ละโซนกีฬาได้ละ เปิดเลยแล้วกัน โอ้ยร้านที่2ของเรานะครับโอ้ย แต่งแบบธีมแบบกีฬาจ๋าเลยอะสีสันแบบตัดกันได้แบบดูมีสไตล์นะ สไตล์แบบนี้ผมชอบเป็นการตัดกัน ระหว่างสีดำกับสีที่ออกเรืองแสงหรือสีเข้มๆนะฮะเวลามันตัดกันสีมันจะดูแบบ ดูขลังดูมีออร่าเหมือนนาฬิกาเบนเทนอ่ะไม่ใช่ของได้ราคาผมจะไม่ยอมพลาดเด็ดขาด แล้วก็โซนกีฬา โอ้โหขายรองเท้าเว้ย ขายลูกบอลก่อนไหม หรือขายลูกบอลก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเด็กๆชอบเล่นลูกบอลนะโอเค เด็กๆชอบเล่นลูกบอล แล้วลูกบอลใส่ในไหนวะ นี่หรออ๋อลูกบอลใส่ในนี้อ๋อเป็นช่องของมัน แล้วก็ปรับราคาได้ครับราคาตลาดเอา100อะ ลูกบอลลูกละ100อะ ถ้าในชีวิตจริงนี่แพงกว่านี้นะ หมายถึงในชีวิตจริงของประเทศไทยแล้วไม่ใช่ในชีวิตจริงของต่างชาตินะต่างชาตินี่ผมไม่รู้อะโอเคครับซื้อเสื้อเหมียวมาด้วยเอาเสื้อเหมียวมาใส่ ลูกค้าคนนี้ครับผม ซื้อลูกบอลนะครับราคา100 ดอลนะครับทอน33 ดอล โอเค ขอบคุณสำหรับ ซื้อลูกบอลของเรานะครับผมเดี๋ยวจะซื้ออะไรมาเพิ่มเยอะแยะแน่นอน ไหนว่าของ ใส่ตรงนี้ชุบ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  ผมต้องขายแพงหน่อย ลูกละ100ไปเลย ผมโหร้านผมมันเกรดพรีเมียมอะโอเค 1,000 ทอนเอ้ย100 ดอลลาร์ 1,000 เฉยร้านของเราเป็นเกรดพรีเมียมนะคนดู ก็แบบว่าคนที่เข้าร้านผมมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในฐานะปานกลางนะผมร้านเรานี่บริการทุกระดับประทับใจนี่เสื้อผ้าหมดยังเสื้อผ้ายังไม่หมดแล้วโอเค มีใครอยู่ในห้องน้ำอยู่ไหมอันนี้อะไรอ่ะปิดสวิตช์เพื่อจบวัน เฮ้ยคืออะไรวะทิชชู่ โอ้ห้องน้ำเหรอมีห้องน้ำหญิงต้องการทิชชู่หมดเลยเว้ยโอ้โหลึกนะเนี่ยเกมเนี้ย นี่ปิดวันอ่ะขอบคุณที่ใช้บริการนะไปได้ ลูกค้าพึงพอใจ18สินค้าที่มีราคาสูง2ลูกค้าทั้งหมด20คนรายได้ 4,200 นะผมต้นทุนจัดหา 3,200 แล้วก็ค่าใช้จ่ายคนนี้550กำไรอยู่ที่ 1,000 กำไรได้เยอะนะ ยังไงวะเงินเหลือ200กูดูสลิปยังไงเดี๋ยวเฮีย มันแพงอ๋อ70ผมขายเพิ่มอีก15บาทเองนะ ไม่น่าขนาดนั้นนะอันนี้ก็เพิ่มอีก10บาทกำไรก็ไม่ได้เยอะนะ แต่อันนี้กูไม่แน่นะ45บาทก็ขายลูกละ100ทุก100ทั้งร้านเลยนะ อุ้ยหรือว่าผมหวังกำไรมากเกินไปวะ85ลดให้ เพราะว่าผมอาจจะเป็นเพราะผมหวังกำไรมากเกินไปอ่ะอันนี้95อ่ะ95เท่าเลย ไม่ถึง100สักกันแน่นอนครับอันนี้ ต้นทุนมาอยู่ที่65บาท เราขายสัก95เอากำไร30พอครับ แล้วก็อันนี้45 75อันนี้ขาย80โอเค ขายไม่ ก็กำไรก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็ เพื่อที่จะเอาความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลักนะผมกูจะเอาไปพัฒนาร้านนี้เถอะกูไม่ได้อยากจะได้มาอะไรเท่าไหร่กด E เพื่อสะสมแต้ม เฮ้ย กูได้ตังค์มาจากการกด E ตัวนี้ด้วยวะ เป็นไปได้ทุกคนโลโก้ร้านกีฬาเรามีคนงานปะ1,000เลยเหรอน้อง อุ้ยมีคนมาร้านกีฬาเยอะขึ้นแล้วเนี่ย ไปหนึ่ง สั่งนี้ด้วย เสียเขามาหยิบลูกบอลพอดีเลยอะ เท่าไหร่12 ดอลโอเคอันนี้อุ้ยนักกีฬาวอลเลย์บอลครับเนี่ยทรงผู้หญิงเนี่ยนี่ครับ85 ดอลครับนั่นเองนะผมซื้อลูกอันนี้บาสเกตบอลมา เผื่อคุณสนใจสามารถเรียกหยิบซื้อไปได้นะครับสนใจลูกบอลใช่ไหมเคียบไม่เป็นไร95 บาท ไป ผมขายอะไรวะก็5วันนี้118เขาไม่ซื้อเลยโอเค ร้านค้าฝั่งนู้นคนงาน 2,500 เหรอ เดี๋ยวจ้าง 2,500 ไปรับเติมสินค้าฝั่งนู้นดีกว่าทั้งหมด49 ดอล โอเคเดี๋ยวซื้อเสื้อก่อนซื้อ ปึ๊บ แป๊บนึงเจ๊แป๊บนึงนะผมบริหารไม่ทัน บริหารไม่ทันพี่ชายก็มาซื้อเยอะเกินผมไม่ได้ซื้อของเข้าร้านค้าเลยโอ้โหนี่2 ลูกเลยเหรอ โอ้170โอเค โอ้ยลูกหนึ่ง118หมดแล้วนะ อะไร118โอเคผมไปเติมสต็อกฝั่งนี้ เงินไม่เดี๋ยวมันจะเงินจะไม่ไหลนะเนี่ย โอเค แล้วก็เหลือสต็อกกีฬาซื้อลูกนี้ได้ละ900จัดไปเอามา ไปนึงนะ ไปนึงนะผมรีบมากครับคุณดู แต่ที่ผมต้องไวนะไม่สามารถพักได้มิมเลยมิมใส่ของ มิมใส่ของขายไม่ทันผมว่าผมต้อง ไปลงที่คนงาน 2,500 ให้ได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้100 ดอลมาครับ โอเค เท่าไหร่ทอน8 ดอลโอเค เชิญครับเชิญครับเดี๋ยวผมสั่งสินค้าก่อนนะ โอเคครับ218 218โอเค เท่าไหร่ครับ218เท่ากันครับผมรู้218เท่ากันครับ เฉียบจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้ผมจะสวนปุ๊บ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  กดจี้ปุ๊บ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 หยิบไปแล้วใช่ไหม กดจี้เงินทิ้งไหมไอ้ฝั่งเราซื้ออะไรได้บ้างซื้อลูกลักบี้ได้แล้วเอาลูกลักบี้หนึ่งอันรองเท้า Nike and Jordan มาอีกหนึ่งอัน รองเท้าที่อะไรนะอับิดาสอ่ะ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวลูกค้าโกรธไม่พึงพอใจอีกว้าวโอ้โหใส่ชุดสูทขนาดนี้ซื้อรองเท้ากีฬานี่เน้นออกกำลังกายนะครับเนี่ย ผมซื้อไว้รอเดี๋ยว ผมรู้ เลยเท่าไหร่31โอเค โอเคครับ39โอเคครับ เป็นไงนะฝั่งด้านกีฬาเราต้องไม่แพ้กันนะซื้อรองเท้าเพิ่ม เท่าไหร่280โอเคครับขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับผมอันนี้เท่าไหร่27 27โอเคครับผมอันนี้อะไรรองเท้า Nike and Jordan นะครับผม4 ดอลเอา4 ดอลไป โอเคเลย โอเค โอเค speedrun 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 เลือกซื้อได้ครับพี่เลือกซื้อได้เลยนะเลือกซื้อได้เลยนะ เราสั่งของมาเรื่อยๆนะก่อน4 ทุ่มเรารับลูกค้าหมดครับเรารับลูกค้าหมดครับโอเคครับ ครับผมเป็น180 ดอลนะครับโอเคครับโอ้รองเท้า2คู่เลยครับใส่ทั้งมือทั้งตีนใช่ไหมครับโอ้โห พูดเล่นนะลูกค้าหยอกเล่นพ่อค้าก็คุยกันอย่างนี้แหละหยอกลูกค้าไม่คุย <laughs> พ่อค้าก็ไม่คุยกันอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย หมด300อุ้ยคนนี้คนที่ซื้อเยอะอยู่นะโอเค ผมว่าผมต้องจ้างคนงานว่ะ โอเค จ้างเลยแล้วกันอุ้ยเดินเดินเดินทำไมผมวิ่งไวจังเลยอะเท่าไหร่46 ดอล โอเค เท่าไหร่36โอเค จุบจุบ โอเคครับขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับผมเดี๋ยวซื้อเสื้อลงฝั่งนู้นสักครู่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวนี้มันจะมีพนักงานเดินมาเติมให้เราปะ นี่ไง มาเลย เฮีย พนักงานเติมของของเราว่ะคนแรกของห้างมึงต้องภูมิใจนะเว้ยมึงเป็นคนที่เป็นคนแรกเลยนะเว้ยที่มาเป็นหน่วยสต็อกหน่วยแคชเชียร์ของห้าง TeeFunny ของเราอ่ะซึ่งมึงจะไปสักขีพยานความเจริญเติบโตที่ใหญ่โตยิ่งขึ้นไปอีกแน่นอนครับไอ้พวกสองคนนี้จะเป็นรุ่นแรกโอเคส่วนฝั่งกูก็ล่อยล้อครับ ไม่ไหวเติมไม่ไหวอันนี้นะอันนี้ไม่น่าซื้อมาเพิ่มเลย ทางเดินซ้ายหรือขวาชั้นบนหรือชั้นล่างคุณสามารถสร้างร้านคุณได้ตามที่คุณต้องการหุ้ยจริงเหรอ โอ้จริงว่ะโอ้โหร้านเยอะใช้ได้แหละ สุดยอดสุดยอด ร้านแบบโคตรเยอะเลยอ่ะคนดูโอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงกันท้ายคลิปกันแล้วนะครับผมเป็นงี้กันบ้างครับสำหรับการบริหารร้านห้างสรรพสินค้าของช่องเรานะผมจริงๆคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะผมที่ผมไปบริหารร้านนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเป็นพนักงานของร้านแต่ละร้านเนาะแล้วแบบแต่ร้านที่ผมไปนี่มีแต่ผีมีแต่อะไรแปลกปลอมทั้งนั้นอะแต่ร้านนี้คือร้านปกติสุขนะผม แล้วก็กำลังจัดคริสต์มาสพอดีก็ผมก็คงขอตัวไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับผมแล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนนะครับเจอกันอีกคลิปนึงครับบ๊ายบายครับ มาเปิดร้านดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไม่มีเงิน ร้านเปิดแล้วครับ เดินเข้ามาเลยครับ โอ้โห คนนี้คือเดินแบบมายืนตรงนี้รอแล้วอ่ะแบบพร้อมเข้าใช่ไหมห้างสรรพสินค้า TeeFunny ของเรา